ฝนตกพรำๆไม่พรำเท่าไหร่ฮะตกแรงเลยครับ แต่ว่าถึงฝนจะตกแรงยังไงก็ จะนำรถไปส่งที่บ้านลูกค้านะครับไปส่งถึงที่เลยนะครับ
คือฝ่ายการขายเขาบริการดีมากเลย ก็ตกอีกวันหนึ่งก็ทำสัญญาก็ผ่านง่ายครับ
อ่า ครับผม
เขาบริการด้วยฝีมือจริงๆครับ
สวัสดีครับผมเซลล์สามารถจาก KRsmartCar นะครับวันนี้ก็เจอกันอีกเช่นเคย ฝนตกพรำๆไม่พรำเท่าไหร่ฮะตกแรงเลยครับ แต่ว่าถึงฝนจะตกแรงยังไงก็จะนำรถไปส่งที่บ้านลูกค้านะครับไปส่งถึงที่เลยนะครับพอทำสัญญาผ่านลูกค้าก็อยากจะได้รับรถเลยไม่มีเวลามารับเองนะครับก็จะนำรถไปส่งถึงมือถึงบ้านเลยครับนะฮะก็เป็นวีโก้4ประตูนะครับก็ เดี๋ยวจะให้ทางทีมงานไปส่งนะครับ ครับผม
นะครับก็ตามที่คุณพี่สามารถได้บอกเอาไว้นะครับผมก็จะมีทีมงานไปส่งรถนั่นก็คือพวกเรานั่นเอง <laughs> นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไป เดินทางกันได้เลยนะครับตอนนี้ก็ฝนตกค่อนข้างแรงนะครับผมเราก็ได้ขับไปเรื่อยๆนะครับผมได้ไม่ต้องรีบนะครับไปเดี๋ยวไป ชมกันระหว่างทางได้เลยนะครับผม
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go,
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
คุณลูกค้าชื่ออะไรครับ
วันชัยชนะครับ
ครับผมก็คุณลูกค้าเนี่ยได้เห็นรถมาจากช่องทางไหนครับ
คือเคยเป็นลูกค้าเก่ามาก่อนแล้วไปซื้อก็เคยซื้อมาคันหนึ่งก็ประทับใจเต็นท์ แล้วแค่ขับมอเตอร์ไซค์ผ่านไปเราเห็นแล้วก็เข้าไปดูก็
ครับผม
คือฝ่ายการขายเขาบริการดีมากเลย
ครับ
บริการได้ทุกชั้นทุกระดับไม่แบ่งชั้นวรรณะเท่าที่เคยไปที่อื่นนะเขาจะเห็นว่าเราขับมอเตอร์ไซค์ไปนี่เขาจะไล่เราออกเขาจะเชิญเราออก
อ๋อ
แต่นี่เราไปแบบปอนๆไปแบบคนไม่มีกระตังอ่ะอยากได้รถแต่ไม่มีกระตังอ่ะ
ครับ <laughs> ครับ
พอดีไปเจอน้องคนหนึ่งก็ไม่รู้จักชื่อเขาก็ถามเขาว่ารถอันนี้เท่าไหร่เขาบอก400,000กว่าเราก็ดูสถานะเราไม่ไหวแน่ๆเราก็มองหาคันที่เก่าที่เราพอได้สัก300,000หรือ200,000กว่าบาทก็มาเจอคันนี้ก็ถูกใจก็เลยวางมัดจำอ้าวพวกกระเป๋าตังก็ไม่มีกลับมาตังไปวางมัดจำเขา
ครับ <laughs>
ก็ตกอีกวันหนึ่งก็ทำสัญญาก็ผ่านง่ายครับ
อ่า ครับผม
เขาบริการด้วยฝีมือจริงๆครับ เคยเป็นลูกค้าครั้งหนึ่งแล้วเราก็จำไม่ได้ตอนนั้นมันเป็นภาษาไทย
ครับผม อ่าครับ
เราบางทีเอาภาษาอังกฤษอยู่ข้างหน้าภาษาไทยข้างหลังเราก็เลยนึกขึ้นได้จำได้เราเคยไปใช้บริการเขานานแล้วเมื่อ8
ใช่ครับผม <laughs>
ปีที่แล้ว
ครับ อ๋อ
ก็เลยตามไปอีกครั้งหนึ่งก็เลยได้คันนี้มาอีกครั้งหนึ่งก็ถือว่าโอเคครับในนี้สุดยอดครับ
ครับ อ่าครับผมอันนี้ก็ เป็นเสียงจากลูกค้านะครับผมที่ว่าเราก็ได้ไม่ได้มีการเตรียมไม่ได้อะไรนะครับผมแล้วก็คุณลูกค้ามีอะไรจะฝากถึงลูกค้าท่านถัดไปที่อยากจะเข้ามาใช้บริการบ้างไหมครับ
อ๋อไปได้เลยครับทุกคนอยากได้รถสำหรับเต็นท์รุ่งโรจน์นี่นะครับไม่ผิดหวังครับ เจ้าของเต็นท์เขาบริการดีมาก
ครับ
ทุกชั้นทุกวรรณะไม่มีเบี่ยงเบนไม่มีแบ่งชั้นวรรณะเนาะ พูดตรงๆคือเราอยากได้แต่เราไม่มีเราก็ต้องดิ้นรนเอาพอไปเจอเขาเขาบริการดีก็โอเค
ครับ ครับ อ่าครับผมก็สำหรับวันนี้ก็คือเราก็ได้นำรถมาส่งถึงหน้าบ้านของคุณลูกค้านะครับก็ขออวยพรให้กับคุณลูกค้าโชคดีร่ำรวยนะครับผม
ครับ
ก็อันนี้ก็คือรบกวนคุณลูกค้าแค่นี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวก็มาพบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ